สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะชวนเธอไปมูนะคะ เราพามาเอ่อ กราบนมัสการหลวงปู่ทวดนะคะเอ่อที่ ชลบุรีค่ะ แถวอำเภอพานทองนะคะ ที่วัด แหลมแคค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ เราก็มีอาโอ้มี มีวัตถุมงคลขายด้วยนะเออวัตถุมงคลมาบูชาด้วยค่ะเอ่อ หลวงปู่ศิลานะคะ ได้มาเอ่ออธิษฐานจิตที่นี่เมื่อปีที่แล้วค่ะ เดือนเดือนตุลาปีที่แล้วค่ะ ค่ะ อันนี้โอ้หลวงปู่ดู่ค่ะโอ้ สายจักรพรรดิกันเลยทีเดียว ค่ะกราบหลวงปู่ดู่กันค่ะ หลวงปู่ดู่นะคะ นะโมโพธิสัตโตภุมมปัญโยนะโมโพธิสัตโตภุมมปัญโยนะโมโพธิสัตโตภุมมปัญโยนะ กราบหลวงปู่ดู่นะคะสาธุค่ะ หลวงปู่ดู่ แล้วก็ หลวงปู่ทวดค่ะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาสาธุค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ ที่นี่นะคะที่วัด แหลมแคค่ะชลบุรีนะคะ อยู่แถวพานทองค่ะ เนี่ยค่ะ เราให้ดูบรรยากาศโดยรวมกันก่อน สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย อ่าไม่ได้เอ่ยชื่อขอโทษนะคะ <laughs> เดี๋ยวรักพาเดินก่อนนะ เดี๋ยวรักพาเดินก่อนนะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็มีธูปเทียนแล้วแต่เรา ชอบเลยค่ะ แล้วก็มีถวายผ้าไตร แล้วมี มีอาหารปลานะคะ อาหารปลาเนี่ยเขาจะไปตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นเห็นไหมคะ ตรงนั้นน่าจะมี บ่อน้ำค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากมีหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่แล้วเนี่ย เรายัง ไปไหว้ราหูได้ว่าราหูอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ ไกลนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรา เอา ของไป ไหว้ หลวงปู่ทวดกันก่อนแล้วกันนะคะหลวงปู่ทวด ที่อยู่ด้านหน้านั่นคือหลวงปู่ศิลานะคะ วันที่สิบสองนะคะ เตรียมเตรียมเตรียมตัวเจอกันกับหลวงปู่ศิลาได้เลย เพราะว่ารักจะไป LIVE สดที่นั่น วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นี้นะคะ มีการหล่อพระศิวลีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณนงนุช สวัสดีคุณสุภาและสวัสดีคุณหวานใจค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขอทำบุญ บูชาธูปดอกไม้กับธูปก่อนนะคะ อืม ดอกไม้กับธูป <chuckles> สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ก็มาได้ตลอดเลยค่ะ เปิดตลอดค่ะจะมีของวางไว้
อ๋อกลางคืนอะไรก็เปิดตลอดใช่ไหมคะ
กลางคืนมีรปภอยู่ค่ะ
อ๋อ แต่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ มากันได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจุดธูปเทียนก่อนค่ะ ธูปเทียน เดี๋ยวไปไหว้ด้วยกันนะคะ ไปไหว้หลวงปู่ทวดด้วยกันค่ะ ขอพรด้วยกันนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดแหลมแคค่ะ ชลบุรีนะจ๊ะ อืม จุด จุดธูปก่อน จุดธูปก่อน ติดยัง ติดยัง สวัสดีค่ะ คุณมิสสุดานะคะ สวัสดีค่ะ คุณพลัมนะคะ อ่า สวัสดีคุณ น้ำไหม คุณอรสาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ค่ะ อา <chuckles> แรง แรงไปนิดนึง อ่า ไฟแรงสูงอีกแล้ว เดี๋ยวนะคะ ชึบ ๆ ๆ อ่า โอเคค่ะ ติดอยู่แล้ว <chuckles> แล้วก็ดอกไม้ค่ะ อ่า ดอกไม้ธูปค่ะ ได้ละ ครบละ ครบละ อ่ะ ไป ไปไหว้กันค่ะ หลวงปู่ศิลานะคะ ได้มาอธิษฐานจิต ที่นี่นะคะ ที่หลวงปู่ทวดที่นี่ค่ะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ เสีย เสีย เสียดายเหมือนกันค่ะ รักไม่ได้มานะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าหลวง หลวงปู่ศิลามาด้วย ค่ะ มาแต่เช้าเลยนะคะ คุณแมว มาแต่เช้าเลยค่ะ <laughs> สาธุ สาธุค่ะ <chuckles> น้องใบบัว สาธุ สาธุค่ะ <chuckles> อ่า คุณธรรมนูญอนุโมทนาบุญด้วยครับ สาธุ สาธุค่ะ เดี๋ยวเรามาไหว้ เอ่อ หลวงปู่ทวดด้วยกันเลยนะคะ มาขอพรด้วยกันค่ะ มา อ่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิปัญโยมหาลาโภ ปริมิตตา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา สาธุค่ะ ขอพรกับ หลวงปู่ทวดด้วยกันนะคะ ขอพรเลยนะคะ สาธุค่ะ อ่า คุณแมวเดินไปด้านหลังจะมีต้นโพมาจากอินเดียนะคะ เคยมาที่วัดนี้แล้วใช่ไหมคะ อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ๆ อุ๊ย คุณแมวจำได้เหรอ จริงเหรอ ติดตามกันเหรอ ค่ะ คุณ คุณการ กันการนะคะ สวัสดีค่ะ ใต้ฐานหลวงพ่อคือพระราหูนะคะ มีสี่ทิศเลยค่ะ อ๋อ เหรอคะ โอ้ สาธุ สาธุค่ะ โอ้ คุณแมวนี่ โอ้ ตัวจริงนะเนี่ย อ้าว หาที่ <chuckles> หาที่เสียบไม่เจอ โอ้โฮ เลขเขาก็จุดกันเยอะมาก ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ <laughs> จริงหรือเปล่าคะคุณแมว <laughs> อันนี้เห็นเขามาจุดกันนะ เอาให้ดูเฉยๆว่า โอ้ เขามาจุดกันเยอะนะ เออ ใครมีโชคอะไรก็ว่าไป มาบ่อยค่ะ โอ้ ค่ะ สาธุจ้ะ สาธุจ้ะ อืม แล้วตอน แล้วตอนหลวงปู่ศิลามาได้ ได้ ได้มาร่วมกับเขาไหมคุณแมว เดินไปด้านขวามีพระราหูดำๆอ่ะ มีพระพิฆเนศเดินเข้าไปสิ สิคะขวามือ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไหว้ ไหว้หลวงปู่ศิลาก่อนเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาลาหุ สุริยันจันทังปมุจจสุ ค่ะ สาธุค่ะ ขอพรกันนะคะ ค่ะ ขอพรกันนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ มาค่ะ ครูศิลามา โอ้ คนคงเยอะใช่ไหมคะ ก่อนหน้าที่หลวงปู่จะมา ป้าแมวมีโชคจากท่าน โอ้ สาธุค่ะ ป้าแมว แล้วพ่อแมวก็ได้เบี้ยแก้จากท่านด้วย โอ้ ดีมากเลยค่ะ จากนั้นหลวงปู่เข้ามาที่นี่ โอ้ สาธุค่ะ เยอะค่ะ อืม โอ้โห อันนี้คือแฟน แฟนพันธุ์แท้ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ศิลาเลยนะเนี่ย คุณแมวเนี่ย แล้วก็แม่ก็ตั้งจิตว่าขอให้เจอหลวงปู่ ป้าแมวก็ได้เจอใกล้ๆเลยค่ะ อู้ ขนลุกกันไปเลยทีเดียว สาธุค่ะ โห จริงๆการเจอหลวงปู่ศิลาบอกตรงๆไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ในความรู้สึกรักนะ เพราะว่ารักเองไปถึง ถึงที่อุทยานน่ะ กว่าจะได้เจอก็โห ไปตั้งแต่ประมาณตีห้ากว่า เอางี้ดีกว่า ตีห้ากว่า กว่ารักจะได้ ได้เจอปู่ศิลาเนี่ยก็ประมาณ สองโมงกว่าเกือบสามโมงเลยนะ ตั้งจิตถึงท่านค่ะ โอ้ สาธุ อันนี้เรามาที่พระราหู ทรงครุฑ ใช่ไหมคะ พระราหูทรงครุฑ บนสุดนี่ คุณแมวบนสุดนี่คืออะไรเอ่ย พระนารายณ์ป่ะคะ ที่ท่านกำลังเดินมา ดำเนินมาถึงเนี่ย ป้าแมวมากราบขอพร โอ้ สาธุจ้ะ อันนี้พระพิฆเนศที่คุณแมวพูดถึง อ๋อ พระนารายณ์ใช่ไหม พระนารายณ์ทรง ทรงครุฑ เหยียบพระราหู อะไรประมาณนี้เนาะ อ๋อ โอเคค่ะ พระนารายณ์ทรงครุฑ เขาบอกว่าพระนารายณ์ทรงครุฑเนี่ยคือแก้ดวงได้อย่างดีเลยนะคะ วันที่จะมาเนี่ยป้าแมวฝันเห็นพระนารายณ์ค่ะ มีพระราหูด้วยค่ะ โอ้ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้ สาธุค่ะ อ๋อ ตรงนี้ไง ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ น้ำมนต์หลวงพ่อศิลา โอ้โห แม่คุณแมว ถ้าคุณแมวไม่พูดถึงน้ำมนต์คือรักก็จะไม่รู้นะเนี่ย สาธุค่ะ สาธุค่ะ เนี่ยน้ำมนต์หลวงปู่ศิลา โอ้โห นี่ ปกติมีหลวงพ่อนั่งอยู่ค่ะ อ๋อ วันนี้หลวงพ่อยังไม่มารักมาเร็วกว่าหลวงพ่อเลยเนี่ย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น อะไรเนี่ย สุริยประภา เออ พระราหูอ่ะ เขาจะมี จะมี อ่า ใช่ใช่ใช่ พระราหูจะมีสองอย่าง สะ อ่า เป็นปกตินะคะ ปาฏิหาริย์พลิกชีวิตดวงเศรษฐีสาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุค่ะ คุณแมวหลวงพ่อเดี๋ยวท่านก็คงจะมาค่ะค่ะ คุณแมวค่ะ สาธุค่ะ อันนี้นะคะ เนี่ย การ การ การกราบไหว้ของพระราหูอ่ะ จะมีสองอย่างนะคะ ก็คือ อ่า จันทรประภา อันนี้นะคะ กับอีกอันหนึ่งคือสุริยะประภา อ่า การ การ การไหว้ขอพรเนี่ย เขาจะไหว้สอง สองอย่างเนี้ยค่ะ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลยนะคะ หลวงพ่อเดี๋ยวท่านก็คงมาค่ะ รูปปั้นนี้มาจากอินเดีย รูปปั้นอัน พระนารายณ์เนี่ยเหรอคะคุณแมว เหรอ หรือว่า หรือว่าพระพิฆเนศ รูปปั้นวันนี้หลวงพ่อบอก วันนั้นหลวงพ่อบอกจำไม่ได้แล้ว <laughs> ค่ะ อ่ะ อย่างนั้นเรามาไหว้พระพิฆเนศกันแล้วกันนะคะ โอมศรีคเนสายะนะมะหา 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 ค่ะ ขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศเด่นเรื่องของการ เอ่อ การขอความสำเร็จนะคะ พระพิฆเนศที่นี่มีงูด้วยนะคะ งูเนี่ยจะหมายถึง เอ่อ ทรัพย์สินค่ะ ทรัพย์สิน เอ่อ เงินทองนะคะ สาธุ สาธุค่ะ คุณแมวค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาไหว้ เอ่อ อันนี้เราไหว้จันทรประภาก่อนนะคะ แต่ว่าคือบทสวดนี้เราจะ <laughs> เหมือนไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะค่ะ โอม เอกจักขุ นาลิกาลาจันทรปภา ราหูคาหา สัตตรัตนะสัมปันโน มณีโชติ ละโสยถา สุวรรณรัชตะสมิทธา อหังวันทามิเมสทาค่ะ ขอพรกันได้เลยค่ะ <laughs> คุณแมวบทสวดยาวมาก ใช่ ยาวมาก ยาวมากแล้วอ่านยากด้วยนะ จริงๆ เพราะว่าไม่คุ้น ไม่คุ้นเขาเรียกอะไร มันไม่คุ้นกับ กับคาถาเท่าไหร่ ไม่เหมือนคาถาหลวงปู่ทวดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลวงปู่ดู่อย่างเงี้ยเนาะ เราท่องประจำใช่ไหม มันก็จะง่าย อ่า ต่อไปนะคะ เราจะท่องคาถาของ พระราหูสุริยประภานะคะ อ่า โอมเอกจักขุนาลิเก เกลาสุริยประภา ราหูคาหา สัตตรัตนะสัมปันโน มณีโชติละโสยถาสุวรรณรัชตะสมิทธา อหังวันทามิเมสทา ขอพรกันได้เลยค่ะ กับองค์ พระนารายณ์นะคะ ทรงครุฑค่ะ แล้วก็เหยียบพระราหู อมจันทร์ค่ะ คุณแมวกราบขอพรค่ะ ขอให้หนูหายปวดขา ขอให้ ได้ยาดีมารักษาค่ะ สาธุค่ะ ขอให้หายเร็วๆนะคุณแมวนะ สาธุค่ะ อันนี้รักไม่รู้จริงๆคืออะไรนะ ค่ะ คุณแมวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ อืม อ่า ค่ะ คุณแมววันที่สิบสองรักไปไอ้นี่นะ รักไป LIVE สดนะ LIVE สด เอ่อ หลวงปู่ศิลาค่ะ ป้าแมวจะชอบมาทำบุญตรงนี้ค่ะ โอ้ สาธุค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่เอ่ออะไรนะ วัดไหนคะวัดไหนคะอ๋ออุทยานค่ะอุทยานหลวงปู่ศิลาค่ะ แล้วแล้วมีบูชาวัตถุมงคลที่หลวงปู่เพิ่งพีเขาเรียกอะไรพีมวลสารน่ะเมื่อวานเนี้ยเขาถ่ายทอดพีมวลสารด้วยนะ แล้วรักก็จะไปบูชาน่ะถ้าใครอยากบูชาก็คือได้นะอันนี้ไม่มีไม่มีให้เช่าตามเพจนะ ต้องไปไปรับที่อุทยานเท่านั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอืมเดี๋ยวรักเดี๋ยวรักไลฟ์อีกทีหนึ่งดีกว่าเผื่อมีใครแบบว่าอยากอยากได้บูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรักไปที่อุทยานนะ ของแท้แน่นอนไม่จกตา สาธุสาธุป้าอยากได้เบี้ยแก้นะลูกได้ค่ะ ได้ได้ได้ป้า อยากอยากได้อะไรบอกรักเดี๋ยวเดี๋ยวรักเอ่อ ไปไปเช่าให้เป็นสะพานบุญให้รักมาจากไหนคะรักอยู่ชลบุรีค่ะอยู่แถวบางแสนค่ะ อ่า รักจะไปวันที่สิบสองแล้วก็จะไปบูชา เท่าไหร่คะหนูเท่าไหร่คะหนูเดี๋ยวเดี๋ยวรักถามเจ้าหน้าที่ให้นะคะ ว่าเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรักติดต่อ ติดต่อ user สองเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดไปอีกทีนะเดี๋ยวยังไงกดติดตามรักไว้แล้วกันเดี๋ยวยังไงรักแคปหน้าจอไว้แล้วรักรัก จะบอกราคาให้ค่ะ ค่ะ รักอะพยายามอ่าเช่าอ่ะเอ่อเหรียญหลวงปู่ศิลาหลายรอบต่อหลายรอบมากเลยนะแต่ก็ไม่มีโอกาสสักทีหลวงปู่คงบอกว่า มาเอาที่หลวงปู่เลยดีกว่า <laughs> รอบนี้นะคะจะมีจีวรน่ะจีวรหลวงปู่ศิลาด้วย โรยบนบน บนเหรียญนะคะเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญสมเด็จค่ะ หลวงปู่ศิลาพีมวลสารค่ะ แล้วก็ตำด้วย เมื่อวานนี้เขาพีมวลสารแล้วก็ตำตำตำ เอ่อผู้หญิงบริสุทธิ์ค่ะตำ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 เพื่อที่จะมาทำเป็นพระสมเด็จค่ะ โอเค ข้างหลังหลวงปู่มีต้นโพอ๋อ ต้นโพตรงนั้นใช่ไหมที่คุณแมวบอกรักใช่ไหม เคยตั้งจิตนึกถึงปู่ว่าไม่มีเงินขอโชคแล้วก็ได้โชคโอ้สาธุ ค่ะเดี๋ยวเราไป ไหว้ ต้นโพนี้มาจากอินเดียใช่ไหมคุณแมว พี่แมวเคยตั้งจิตไว้นึกถึงหลวงปู่ว่าไม่มีเงินใช่ไหมอ๋อค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่จ้าสวัสดีค่ะกดติดตามกันไว้เด้อ รักไลฟ์บ่อยมากเลยช่วงนี้ก็คือไลฟ์บ่อย <laughs> เมื่อวาน LIVE ไปสามเที่ยว โอ้โห คนดูกันถล่มทลาย ขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆ คุณรักคุณเคยมาที่นี่แล้วแน่ๆเลย ใช่รักมาที่นี่แล้ว รักเคยทำคลิปไปแล้วรอบนึง แต่ว่ามันไม่ได้ LIVE สดนะ เมื่อวานคุณรักไปที่ไหน เมื่อวานรักไปไอ้นี่มา เอ่อ ศาลเจ้านาจา ศาลเจ้านาจาอ่างศิลา ไป ไปวะ ไป ไปสวดมนต์กับหลวงพี่ธดา ถ้าเมืองนะ หลวง หลวงศิษย์ เอ้ย ลูกศิษย์หลวงตามา เดี๋ยวรักเอา เอาคลิปลงใน ในชวนเธอไปหมู่ให้ แล้วเผื่อแบบว่าใครอยากดูก็เข้าไปดูค่ะ ขอพรกันนะคะ ค่ะ ป้าแมวจะเข้าไปดูได้ไหมคะ ได้ป้าแมว เดี๋ยวรักลงใน TikTok ให้ เนี่ยป้าแมวตามในนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปแอปแดงก็ได้ ไอไอที่บ้านแดงอ่ะ ก็ชื่อเดียวกันเนี่ยค่ะ ชวนเธอไปมูเหมือนกัน ถ้าใบร่วงลงมาใส่มือก็ดีนะ หูป้าแมวมันจะมันจะร่วงใส่มือจริงๆเหรอ ถ้ารักเดินเข้าไปอีกทีอ่ะ ถ้าร่วงใส่มือแล้วเอากลับบ้านได้ไหม <laughs> ถ้าไปดู <laughs> ต้องร่วงใส่มือนะ ปาฏิหาริย์จะมีจริงไหมเอ่ย ถามดู แชะ ร่วงใส่มือนะ ร่วงใส่มือเดี๋ยวนี้เลย ร่วงใส่มือเดี๋ยวนี้เลย ค่ะ นี่โอ้นี่นะคะ เอาให้ชมใกล้ๆกัน อันเมื่อกี้กำลังจะไปแล้วนะ แต่แบบว่า คุณแมวบอกมาสิ วนสามรอบสิคะ โอ้โห ต้องวนสามรอบนะ มาวนด้วยกันค่ะ <laughs> ป้าแมวต้องไปนั่งเฝ้าทั้งวันแน่เลย <laughs> ค่ะ ค่ะ รอบสองกันแล้วนะ แมวไม่ค่อยรู้อะไรค่ะ โอ้โห อันนี้คือรู้เยอะแล้วค่ะ อันนี้เขาต้องต้องต้องบอกว่าอันนี้คือแบบแฟนพันธุ์แท้ณวัดแหลมแคและหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวด <laughs> นี่อ่านี่ไง ใครมานั่งสวดพระมหาจักรพรรดิได้เลยนะคะเนี่ย ปางเปิดโลก นี่ ปางเปิดโลก แมวไม่เลยจะให้คุณรักแนะนำมาเพราะแมวไม่ค่อยสบายสาธุสาธุ อ๋อ คุณแมวไม่ค่อยสบายใช่ไหมถ้า ถ้าถ้าถ้าเป็น เอ่อ สิ่งที่รักนับถือนะรักเองนับถือหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวด เป็นที่สุดอยู่แล้วอะค่ะ <laughs> คือมีอะไรก็คือ อ่าเอ่อสวด สวดพระมหาจักรพรรดิค่ะ เขาบอกว่าถ้าถ้าจิตใจเรามันมันผ่อนคลายอะค่ะ ความป่วยมันจะดีขึ้น เหมือนถ้าใจเราอยู่กับพระอะความเจ็บปวดที่มีอะมันจะน้อยลง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ เช้ามาเช้ามาคือรักก็คือสวดมนต์เลยอะค่ะ แล้วก็ขอขอหลวงปู่ หลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวด ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขออะไรที่มันขัดข้องขอให้มันหายไป ค่ะ รักทำแค่นี้จริง ๆ แล้วแล้วชีวิตก็ก็ดีขึ้นจริง ๆ ใช่ค่ะ คิดมากอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะคิดอะไรอ่ะ มันส่งผลถึง ถึงถึงร่างกายเราอะแต่ถ้าใจเราอะอยู่กับพระซะสักครึ่งหนึ่งอะไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้อยู่สักครึ่งหนึ่งอะมันก็สบายใจไปครึ่งหนึ่งโรคภัยมันก็จะน้อยลงอีกครึ่งหนึ่งอะค่ะ <laughs> อันนี้ในความรู้สึกรักนะใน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 ความเป็นรักนะรักจะเป็นแบบนี้จริง ๆ ค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวรักขอขอสาธุสาธุค่ะคุณแมวอย่างนั้นเดี๋ยวรักขอปิดไลฟ์เท่านี้ก่อนนะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาไลฟ์คุยกันใหม่อีกทีนะคะ คุณรักขอดูหน้าหน่อย โอ้ยเขินไหมเนี่ย เขินไหมเนี่ย ดูหน้าหน่อยเดี๋ยว รักก็ใช้ไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิ ได้ เดี๋ยวไลฟ์หน้านะ คุณแมวนะ ไลฟ์หน้านะ เดี๋ยวรักจะให้ดูหน้าเลย <laughs> จะไลฟ์หน้าให้ดูเอาสันถือว่าสัญญากันไว้นะ โอเคค่ะ อย่างนั้นรักขอเป็นไรเดี๋ยวเข้าไปดูในโพสต์ <laughs> โอเคค่ะ ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขออะไรอธิษฐานสิ่งใดขอให้สมหวังดังอธิษฐานค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน บ๊ายบายทุกคนค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ สาธุค่ะ ไปแล้วนะ